ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา เวฟไข่ตุ๋นนะคะ ครั้งแรก แต่ไข่ตุ๋น เดินเดินเดิน มาตรงนี้ก่อนดิ เดี๋ยวผู้ใด แป๊บนึงนะทุกคนมีคนเอาไข่ตุ๋นใครมา ดูไข่ตุ๋นดิทุกคนเลยอะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ โอ้โหเป็นน้ำขนาดนี้ทิ้งค่ะ แย่ แต่ทุกคนมา เปิด ไปเลยค่ะรอไป ดูทีวี ไปดูทับเล็ตกัน
ใครอยาก
อันนี้น้องดิฉันนะคะ
เล่น
น้องกำลังไลฟ์สดอยู่
แอปอันนี้นะ ก็ สามารถโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับ
นี้
กดเข้าไปที่ Gallery ครับ กดบวกครับ
มีคนบอกเลยว่าพี่คะ พี่แบบว่า พี่อะไรนะ พี่ทำไอ้นี่ได้ไหมครับพี่วาดผู้ชายได้ไหมครับได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปวาดผู้ชายแข่งกับน้องกันนะ จะแบนแท็บเล็ต
พี่ครับพี่
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องก่อนนะ
วาด อะไรได้ไหมครับที่แบบ
พี่ดูพนักงานแกอยู่นะ
กลุ่ม ฮะ ใน ไลน์นี้
อาจจะแบบบ้านบึ้มเลยนะแบบแผ่นไฟลอยแบบฟึบ
มีคนเป็นเตด้วยเหรอ
แบบวิวหายไปเลยอ่ะ ข้างในเนี่ยยั่วเยี้ยมาก
มีคน
โอ้โห อะไรเนี่ยเฮ้ยตัวข้างกำมันหัวโผล่มันเหมือนจอยเกมอ่ะ
พี่ดังครับ พี่ดัง
ครับ
ไม่เล่นนะคะต่อน้องเขาบอกว่า
ตอนนี้นะครับ การเสกพนักงานออกมาเป็นจำนวนมาก
อยากเห็นพี่ตังเล่น Roblox จังเอ้ยเล่นไมน์คราฟจังเลยครับ
ตอนนี้พี่ยังไม่เล่นนะครับตอนนี้พี่ยังไม่เล่นนะ
ของหนู
น้องไลฟ์นะคะน้องไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นะน้องไลฟ์ ตอนนี้เราก็จะแข่งกับน้องนะ พี่ครับพี่ครับครับครับ
เย้ เดี๋ยวหนูขออ่านก่อนนะพี่นะ
พี่สอนวิธีทำอันนี้ได้ไหมครับ ทำอะไรครับ พี่สอนวิธีการทำให้แบบว่าพี่ระบายสีแล้วใช่ไหมพี่ระบายแบบเนี้ย ระบายอ่ะเดี๋ยวพี่สอนครับ อย่างแรกเอาดอกไม้อะไรนะ พี่จะเลือกเป็นดอกไม้อันนี้ค่ะ ขยายตามใจชอบค่ะ กดถูก X นะคะ อุ้ยไข่ตุ๋นได้แล้ว